ครับก็จะพามาดูเกวียนนะครับเกวียนเกวียนโบราณนะครับ เอ่อ ซึ่งจะหาดูยากมากนะครับผมในสมัยทุกวันนี้นะครับ ก็คงจะไม่มีแล้วแหละนะครับเนาะหรือก็อาจจะมีบ้าง แต่ก็มีไม่มากนะครับสำหรับเกวียนโบราณนะครับผม นี่แหละครับ เป็นเกวียนโบราณ ที่ เอ่อ ได้เก็บสะสมไว้นะครับ นี่แหละครับ เกวียนโบราณนะครับเด้อ เพื่อนๆก็อาจจะเคยเห็นอยู่บ้างนะครับเนาะ ส่วนใหญ่ก็เคยนั่นแหละนะครับสำหรับเกวียนโบราณ นี่ก็ได้เอา ท่อมาวางไว้นะครับ ก็จะใช้เชือกพวกเนี้ย มัดเอาไว้เพราะว่าเออมันนานนะครับนาน มันก็สั่นมันก็คลอนมันก็โยกนะครับผมก็เลยใช้เชือกมารัดไว้นะครับมัดไว้เนี่ยครับผม นะครับ ซึ่งจะหาดูยากอยู่นะครับสมัยทุกวันเนี่ยนะครับผมสำหรับเกวียนโบราณ แต่เป็นเมื่อก่อนนั้นก็คือว่าก็จะมีเห็นอยู่เรื่อยๆนะครับเพราะว่าเมื่อก่อน สมัยเมื่อก่อนก็คือว่าก็ใช้กันอยู่นะครับเนาะ แต่ทุกวันเนี่ยก็คือว่าไม่มีใครใช้แล้วสำหรับเกวียนโบราณนะครับ ก็จะใช้เป็นพวกยานพาหนะ หรือรถเป็นส่วนใหญ่นะครับ ส่วนในเจ้าเกวียนนี่ก็คือว่า เอ่อมันหมดยุคนะครับหมดยุค หมดสมัยที่ว่าจะใช้กันนะครับ สำหรับเกวียนโบราณนะครับเกวียน นะครับ เนี่ยครับผม ทุกวันนี้ก็คงจะหาดูยากอยู่พอสมควรนะครับสำหรับเกวียน นะครับนอกจากจะมีใครที่ว่าอนุรักษ์ไว้เนาะอนุรักษ์ไว้ เพื่อเอาไว้ให้ลูกหลานได้ดูนะครับ สำหรับเกวียน ถ้าว่าไม่มีใครอนุรักษ์ไว้ก็คือว่า จะไม่มีให้เห็นนะครับจะไม่มีให้เห็น นะครับ นี่แหละครับผม ก็ค่อนข้างที่ว่าจะหาดูยากนะครับสำหรับเกวียน หาดูยากเลยแหละนะครับนอกจากเอ่อจะเป็นพิพิธภัณฑ์หรือ แถวแถวรีสอร์ทอะไรก็แล้วแต่เนาะที่ว่าเขาจะ เอ่ออนุรักษ์เพื่อที่ว่าจะให้ คนที่ว่าไปเที่ยวได้ดูได้ชมนะครับสำหรับเกวียน นะครับ ก็ประมาณนี้แหละครับผม เกวียนโบราณนะครับ ซึ่งหาดูได้ยากมากนะครับผม ทุกวันเนี่ย หาดูยากนะครับ นะครับก็ประมาณนี้นะครับผม สำหรับเอ่อเกวียนนะครับเกวียนโบราณ